สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม แซมพามาดู วีออส ส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้เป็น วีออส หนึ่งจุดห้า รุ่น Entry นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้เลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ ลูกค้าท่านนี้ ซื้อเป็นเงินสดนะครับ จากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม อันนี้เก็บงานล้างสีดูดฝุ่นลอกสติกเกอร์ ให้เรียบร้อยแล้วนะ สวยปิ๊งเลยนะครับ นี่ ราคานะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ซื้อสดไม่มีบวกแวตนะ แบบนี้สวยๆแบบนี้ยังมีอยู่อีกหนึ่งคันนะครับ เลขไมล์อยู่ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ ไมล์เข้มกว่านี้นิดนึงนะ แต่ยังมีอยู่นะครับผมปี ยี่สิบสอง นะ ใครอยากได้รูปคันนี้ทักทายกันโทรมาสอบถามกันได้นะครับผม มา มาดูก่อน นะ สวยงามครับ นี่ นี่ก็ปิ๊งเหมือนเดิมนะ ห้องเครื่องวาวๆสวยๆนะ ฝาเดิมๆสวยๆ สติกเกอร์นี่สำคัญนะ ต้องมีสำคัญเลยนะครับ รูต้องคมๆ ซอกประตูอะไรต่างๆ สวย หัวน็อตสวยอะ ซอกต่างๆเนี่ยสวยงามนะครับ ไล่มา นี่ คานไม่เงาหัวน็อตสวยนะครับ นี่ นะครับ นี่สวย แก้มเกิมสวยชัดเจนนะครับ หัวน็อตสวย นี่ อ่า ฝาเดิมโตโยต้านะครับ แน่นอนนะครับผม นี่ อ่า อืม อ่า ดู ระบบแสงสว่างเช็คให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ นะ นี่ งามๆนะ ล้อกระทะนะครับ ขอบ สิบห้า นิ้ว คันนี้ได้ยางปี ยี่สิบห้า ด้วย ยางปีปัจจุบันเลยใช้ได้ยาวๆนะครับ ดู ภายนงภายในก็เนียนๆนะครับ กุญแจรีโมทครบครันนะครับ เลขไมล์ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ เบาะสวยงามนะครับ นี่ นะ เดิมทั้งลำนะครับ นี่ นี่นะ มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงเนาะนะครับผม อ่ะ ดูท้ายหน่อย อ่ะ ดู โหน็อตสวยมาก มาดู เห็นไหม น็อตสวยเลยนะ รางน้ำต่างๆ สวยงาม ตะเข็บสวยงามนะครับ ดูล้ออะไหล่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ นี่ ยาแนวเดิมๆแบบนี้นะครับ สวยงามนะ อืม อ่ะดู สวยๆเลยนะครับ นี่ สติกเกอร์ แผ่นเพจอยู่นี่นะครับสวยงามนะเหมือนเดิมเนาะ <coughs> ภาษีเช็คเรียบร้อย หกเก้า ตุลาวิ่งได้ยาวๆนะครับผมก็ ใครหา วีออส อยู่แซมยังมีในมืออยู่อีกหนึ่งคันนะแบบนี้ไม่ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะแบบนี้เลยนะครับผมสนใจก็ทักทายโทรมาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม ไปแล้วนะฝากรถหล่อๆเท่ๆแบบนี้หนึ่งคันสวัสดีครับผมสวัสดีครับ